สวัสดีค่ะ อาจารย์ญาดานะคะ สถาบันสอนสักคิ้ว อาจารย์ญาดาหรือญาดา Eyebrow Studio Academy อาจารย์ญาดาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคิ้ว โง่เฮงเศรษฐีมหาเฮง และก็ จบเทคนิคลายเส้นยุโรป แล้วก็เทคนิครัสเซีย เวียดนาม แล้วก็เกาหลีจีน ซึ่ง ลายเส้นยุโรปเขาขึ้นชื่อมาก เทคนิคล้ำเลิศ สักแล้วเลือดไม่ออก ผิว ติดเส้นบางคมกริบนะคะ รัสเซียคือคิ้วฝุ่นละออง ombre สวยงามนะคะ แล้วก็เกาหลีคืองาน manual เทคนิค smoky eyebrow หรือสักปาก เอ็น พี Lip ซึ่งแต่ละอย่างแก้ไขโจทย์ปัญหาของช่างสักที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นั่นเองนะคะ คอร์สเรียนของอาจารย์ญาดามีอยู่สามคอร์สด้วยกัน full course คือเจ็ดวิชา แล้วก็คอร์สรองลงมาคือคอร์สช่างสักคิ้วเงินล้านคือห้าวิชา แล้วก็คอร์สชิมลางคือสามวิชา แตกต่างกันอย่างไร อาจารย์ญาดามีคำตอบเนาะ เข้าไปอยู่ใน เข้าไปส่อง เพจของอาจารย์ญาดาสถาบันสอนสักคิ้ว ญาดา Eyebrow Studio Academy คุณจะได้คำตอบว่าคอร์สเรียนเรามีอะไรบ้าง หรือ inbox ส่วนตัวอาจารย์ญาดามาได้ค่ะ เพราะว่าการที่อาจารย์ญาดาอยู่ในวงการนี้มา คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ ซึ่งอยู่กับปัญหา อยู่กับการเรียนการสอนนักเรียนมีหลายประเภท มีทั้งเข้าใจยากเข้าใจง่าย และก็เก่งอัจฉริยะเทพมามีความเข้าใจแล้วต่อยอดงานออกมาได้เป็นช่างสักคิ้วเงินล้านมากมาย อืม ถามว่า ช่างสักคิ้วที่เข้าใจงานจริงๆอ่ะ จะต้องรู้เรื่อง เข้าใจ วิธีการสื่อสาร วิธีการสอน เนื้องาน ปัญหาของงาน ที่นักเรียนจะต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผิวของลูกค้าที่ นักเรียนของเราจะไปเจอ อุปสรรคในการ สักคิ้ว มีทั้งไฝ มีทั้งขี้แมงวัน มีทั้งแผลเป็น และก็อุปสรรคของผิว มีทั้งผิวบาง ผิวมัน ผิวหนา ซึ่งเลือกเทคนิคไม่เหมาะสมเราก็จบตาย นะคะ แล้วก็โรคประจำตัวห้ามสักปัญหาถกเถียงกันมาตลอดว่าโรคอะไรสักได้ โรคอะไรสักไม่ได้ บางคนเบาหวานก็สักให้เขาไม่ได้เลย แล้วก็คนท้องสักได้ไหม มันเป็นคำถามที่ เหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ท้องกี่เดือนสักได้ และกี่เดือนสักไม่ได้ และมันจะมีผลอะไรถ้าสักไป มันมีความเสี่ยงระดับไหน มีทั้งหมดคำตอบจะมีอยู่ในคอร์สเรียนของเรา แล้วสีอะไรที่เขาสักดำๆมาแล้ว อาจารย์จะแก้ยังไงคะอาจารย์ แก้สีอะไร มันมีคำตอบว่าถ้าคิ้วสองหางแก้อย่างไร คิ้วดำแก้อย่างไร หรือหัวเหลี่ยมดำแล้วควรจะแก้หรือจะลบทิ้ง คำตอบอยู่ที่ ผู้เรียนกับผู้สอนว่า ถ้าหนูเจอหนูจะแก้ปัญหาและรับมืออย่างไร อ่า นี่ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้ดู นักเรียนจะต้องเจอตัวอย่างแบบนี้ นี่คือสีละลาย อ่า แล้วก็นักเรียนจะต้องเจอ ปัญหาคิ้วที่ เขาสักมาผิดที่ผิดทาง อันนี้นักเรียนจะต้องเจอ ปัญหาของ แผลเป็น เนี่ยค่ะ แผลเป็นนะคะ แล้วก็ สิว อันนี้จะแสงจะไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็คิ้วเลเซอร์มาจะสักเทคนิคอะไร ที่ด่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างนี้ จะสักเทคนิคอะไรถึงจะติด แล้วปัญหาอย่างนี้เกิดจากอะไรคะอาจารย์ อ่า แล้วสีลามอย่างนี้ล่ะคะอาจารย์ หนูจะแก้ยังไง หรือจะลบยังไง หรือจะใส่ยังไง ปัญหาอย่างเงี้ยเป็นปัญหาระดับชาติค่ะ ซึ่งช่างสักคิ้วจะต้องรู้ใช่ไหมคะ โอ้ มันไม่ใช่โลกสวยนะ สอนดีสอนสวยจริง แต่ไปเจอปัญหาปุ๊บเนี่ย จะต้องหน้าหงายมาอีกทีหนึ่งว่าสร้างปัญหา ถ้าไม่เข้าใจสร้างปัญหาอย่างนี้แน่นอน ถ้าเข้าใจจะไม่สร้างปัญหาอย่างนี้ ถ้าจบจากเราก็ไม่ได้เรียนเพิ่มอีก เพราะเราสอนลึกซึ้งอย่างเข้าใจ สำหรับอาจารย์ญาดาอยู่ที่สาขาบางบัวทอง นักเรียนต่างจังหวัด มีที่พักฟรีค่ะ แล้วพบกันนะคะ จากอาจารย์ญาดาค่ะ สวัสดีค่ะ